สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถตลาดหรือผมชอบเรียกว่ารถสามัญประจำบ้าน ในกลุ่มของรถกระบะเนี่ยมันจะขาดรถยี่ห้อนี้และ รุ่นนี้ไปไม่ได้เลย วันนี้มาพบกับ Isuzu D-Max Hi-Lander ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอ็น พี เค Auto หรือว่าเฮียเกี้ยงก่อนนะครับ ที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว บอกไปก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่เอาไว้ใช้งานเองส่วนตัว แต่ถ้าใครสนใจลองทักไปดูครับ D-Max เป็นรถในกลุ่มกระบะขนาด หนึ่ง ตันของทางค่าย Isuzu ซึ่งต้องถือว่าเป็นค่ายหนึ่งที่เป็นเจ้าตลาดในบ้านเรา โดยเริ่มต้นเปิดตัวตั้งแต่ในปี สองพันสอง จนถึงณปัจจุบัน ซึ่งณตอนนั้นในการที่เปิดตัวรุ่นนี้เนี่ย มันเป็นความร่วมมือระหว่าง Isuzu กับบริษัท จี เอ็ม Motor รถในโฉมเนี้ยมันจะมีรถพี่หรือว่ารถน้องอยู่ก็คือ Isuzu D-Max แล้ว Chevrolet Colorado ทั้ง D-Max และ Chevrolet Colorado นั้นมันใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน ซึ่งมันใช้แพลตฟอร์มของ จี เอ็ม ที สามห้าห้า เป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพิ่มเติมหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ารถกระบะกับ เอส ยู วี มันต่างกันตรงไหน โดยรถกระบะเนี่ยมันเป็น body on frame ก็คือมีโครงสร้างแล้วก็จะมีตัว body มาวางด้านบน แต่ใน เอส ยู วี นั้นจะเป็นรถที่เป็น unibody หรือ monocoque ซึ่งเป็นเฟรมชิ้นเดียวขึ้นมาทั้งตัวเลย จุดเด่นของรถกระบะค่ายนี้คือ หนึ่ง ทน สอง ประหยัดน้ำมัน และ สาม ค่าซ่อมถูก ด้วยเหตุนี้มันเลยทำให้เป็นรถที่ครองใจคนไทยมากว่า ยี่สิบ ปี จนถึงณปัจจุบัน Isuzu D-Max มีออกมาแล้วทั้งหมด สาม เจน เจนที่ หนึ่ง คือ RA กับ RC เจนที่ สอง คือ อาร์ จี และเจนที่ สาม คือโฉมปัจจุบันคือ อาร์ ที สำหรับรถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Isuzu D-Max Hi-Lander เจนที่ หนึ่ง รหัส RA ซึ่งโฉมเนี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสอง จนถึง สองพันสิบสอง ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่มันเปิดตัวและออกจำหน่ายมานี้ มันสามารถขายไปได้ทั้งหมดในบ้านเรามากกว่า สามแสน คัน ต้องถือว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งของ Isuzu ที่ได้รับความนิยมมาก มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าขับหลังขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สี่ เจ เค หนึ่ง ที ซี ซึ่งเครื่องโฉมเนี้ยครับ เป็นเครื่องตั้งแต่ในปี ศูนย์ห้า จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเครื่อง สิบหก วาล์ว ให้แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า อันนี้คือคานหน้าเดิมๆนะ คันนี้ยังไม่เคยชนหนัก ตัวแบบรถจะเป็น ที เอฟ อาร์ แปดหก นะครับ ตัวเครื่องจะเป็น สี่ เจ เค หนึ่ง มีหม้อน้ำเดิมๆเป็นแบบนี้ ที่ฝากระโปรงจะต้องมีเลเบลแบบนี้นะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เกียร์จะเป็นเกียร์กระปุกแบบห้า speed วงเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เมตร ศูนย์ถึงร้อย จะได้อยู่ที่ สิบห้า วินาที top speed ได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นปีกนก สอง ชั้นบวก torsion bar ส่วนด้านหลังจะเป็นแหนบและคานแข็ง ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกหลังจะเป็นดรัมพ่วงด้วยระบบ เอ บี เอส ซุ้มล้อจะมีขนาด สองสองห้า จนถึง สองหกห้า ขนาดยางจะมีขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ กิโล พื้นที่กระบะจะมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร ถังน้ำมันจะมีขนาด เจ็ดสิบห้า ลิตร และมันใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด ครับ ความสูงจากพื้น ground clearance เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตร มาดูภายในกัน ก่อนอื่นให้ดูกุญแจก่อนนะ กุญแจติดรถจะเป็นแบบนี้ครับ กระจกจะเป็นของ เอ จี ซี Automotive สำหรับคันนี้กระจกยังไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ เริ่มจากประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ที่พับกระจก ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสองบาน เป็นออโต้ทางฝั่งด้านคนขับ central lock ด้านล่างจะเป็นช่องใส่เอกสารและที่วางแก้วน้ำ มันสามารถวางแก้วเยติได้นะครับ แต่เอียงๆแบบนี้นะ เพราะมันติดซุ้มด้านบน เบาะจะเป็นแบบปรับด้วยมือ ที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านข้าง ที่เปิดฝากระโปรงหน้า มีช่องใส่ของ ขนาดใส่ยาดมได้ ช่องแอร์ทรงกลม พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มด้วยหนัง ก็จับถนัดมือดีครับ แต่รูปทรงเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ผมมองว่าดูมันเฉยๆ แต่หลายคนบอกว่ามันเรียบๆนะ ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้สี่ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวกับที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัยสามารถปรับได้สองทิศทาง ขึ้นกับลง ไมล์จะเป็นหน้าจอแบบเรืองแสง แบ่งออกเป็นสามช่อง จากซ้ายไปขวาวัดรอบ ตรงกลางจะเป็นความเร็ว ไมล์คันนี้ถึง สองร้อยยี่สิบ ขวามือสุด ด้านบนจะเป็นน้ำมัน ตรงกลางจะเป็น trip A trip B แล้วก็ไมล์รวม ส่วนด้านล่างจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนอุณหภูมิ แดชบอร์ดโดยรวม เรียบเน้นการใช้งาน ฟังก์ชันไม่หวือหวา ตัวคอนโซลจะเป็นงานพลาสติกขึ้นรูป สวิตช์ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงกลาง ขนาบด้วยช่องแอร์สองข้าง แอร์เป็นแบบมาตรฐานสี่ช่อง นาฬิกาดิจิตอลและ เก๊ะใส่ของกระจุกกระจิก วิทยุติดรถยนต์จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี และ เอ็ม พี สาม ครับ ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual มือบิดธรรมดา จากซ้ายไปขวา โหมดการทำงาน พัดลม พัดลมคันนี้ได้สี่ระดับนะ ด้านบนอากาศหมุนเวียนภายนอกภายใน ไล่ฝ้ากระจกหลัง และปรับความเย็น รถคันนี้ไม่มีฮีเตอร์นะฮะ ที่เขี่ยบุหรี่ ที่จุดบุหรี่และ ดี ซี Outlet โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ผมถือว่าในรถยุคนั้นเนี่ยให้มาพร้อมกันทีเดียวสองช่องเลยเนี่ยถือว่าใจถึงครับ ที่วางแก้วน้ำมันสามารถใส่แก้วกาแฟร้อนหรือ น้ำอัดลมกระป๋องได้เท่านั้น เพราะว่ามันจะติดคอนโซลด้านบนครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีด หัวเกียร์ โดยรูปทรงผมจับแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยถนัดมือสำหรับผมเท่าไหร่แต่ใช้งานได้นะไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะว่ามันจับอย่างนี้ไม่ได้ผมก็จะจับแบบนี้ ที่วางของ พอวางของกระจุกกระจิกได้นะ เบรกมือคล้ายกับรถ เก๋งทั่วไป ก็ใช้งานได้ถนัดมือดีครับ ด้านข้างอันนี้ผมเรียกว่าช่องไว้ใส่ปากกานะ ที่วางแขนวัสดุเป็นหนังเทียมหุ้มนิ่มดีครับ ด้านในจะเป็นเก๊ใส่ของ ตำแหน่ง ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเกียร์เมนนวลนะครับเวลาขับเนี่ยเราจะมามัวพักแขนและขับไปมันเป็นไปไม่ได้โดยส่วนตัวผมถือว่าวางตำแหน่งได้ดีครับใช้งานเกียร์ได้ถนัดดี ไม่ติดอะไร เบาะ เป็นเบาะผ้า ความรู้สึกในการนั่งเนี่ยต้องบอกว่ามันคือรถกระบะนะไม่ได้มีความรู้สึกว่าสบายเหมือนรถเก๋งแต่ใช้งานได้หัวหมอนปรับได้สามระดับ แต่โดยส่วนตัว ชอบหัวหมอนครับถึงแม้ว่ามันจะปรับมาไม่ได้แต่องศาเนี่ยมันให้มา ดี ตำแหน่งพักศีรษะเนี่ยกำลังดีเลยครับเวลาในการขับรถทางไกล ช่วยได้เยอะ โฉมนี้ไม่มีถุงลมนิรภัยให้นะ เก๊ใส่ของ มีขนาดใหญ่ครับ คู่มืออยู่ข้างใน กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ที่ชอบนะครับมุมมองที่ได้เนี่ยมันใกล้เคียงกับท้ายกระบะเลยมันแทบจะไม่ต้อง เอาไปเปลี่ยนกระจกที่หลายๆคนชอบทำกันอะเอาเป็นกระจกใหญ่อะผมบอกว่าคันนี้ไม่จำเป็น ม่านบังแดดมีขนาดใหญ่เหมาะสมกับตัวรถ แต่กระจกสองหน้าให้มาทางด้านซ้ายอันเดียวนะ ทางคนขับไม่ต้องแต่งหน้าครับไม่เป็นความจำเป็น นี่ ไฟ ห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าไฟส่องแผนที่มีขนาดใหญ่มาก ที่ใส่แว่น ส่วนตัวชอบมากครับเพราะว่ามันใส่ได้สองอันเลย นอกจากไฟส่องแผนที่แล้ว Dmax ยังให้ ไฟห้องโดยสารมาด้วยครับ อันนี้ผมมองว่าดีมากๆเลย วิธีการเข้าแคป เลื่อนเบาะไปข้างหน้า พับ อันนี้เบาะแถวหน้าเซตในตำแหน่งปกตินะครับมันจะมีพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลืออยู่นิดหน่อย ก็ถือว่านั่งได้ครับหลังตรงนิดนึงพื้นที่ legroom เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสามนิ้วส่วน headroom อยู่ที่หนึ่งกำปั้นที่ชอบที่สุดก็คือกระจกข้าง ผมมองว่าตำแหน่งนะครับมันค่อนข้างโอเคแล้วมันกว้างอยู่พอสมควรอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับฟิล์มรถคันนี้ด้วยมันเลยทำให้ไม่ดูทึบไม่อึดอัดจนเกินไปนั่งได้ แต่สำหรับที่นั่งตรงแคปนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมากกว่า ไซส์ใหญ่อย่าเข้ามานะ อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือความสูงของตัวเบาะเวลานั่งอาจจะหลังตรงไปนิดแต่ข้อดีของมันคือมันไม่กดท้องครับมันไม่ได้นั่งงอหรือนั่งบีบอย่างนี้เวลานั่งแล้วเรานั่งไกลๆยาวๆแล้วมันจะอึดอัด ถือว่ามันมีพื้นที่อยู่พอสมควร หลายคนคงสงสัยว่ามันนั่งสามคนได้ไหมก็จะบอกว่าพอนั่งได้ครับแต่ว่าคนที่นั่งในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยควรจะต้องเป็นเด็กเท่านั้น เพราะพื้นที่วางเท้าไม่มีต้องไปแชร์พื้นที่เล็กรูมกับคนที่สามและคนที่สี่ถึงจะนั่งได้ครับด้านข้างใต้ลำโพงเป็นช่องใส่ของ เวลาที่คนในแคปจะออกจากรถง่ายๆโดยขั้นตอนเดียว ที่เก็บเครื่องมือ จะอยู่ตรงนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบสำหรับรถคันนี้ก็คือ บันไดครับบันไดรุ่นนี้ มันไม่ลื่นเวลาขึ้นลงครับค่อนข้างสะดวก กระบะ ที่มีขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร มันเพียงพอต่อการใช้งานครับไฟเบรกดวงที่สาม ที่อยู่ด้านท้ายหัวเก๋งเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาไปใส่หลังคาพวกหลังคาแคลรี่บอยเนี่ย ถ้าไม่ปิดทับไปเลย มันก็จะติดมันจะทำให้เสียประโยชน์ตรงนี้ไปผมชอบที่มันอยู่ที่ตรงฝาท้ายมากกว่าข้อดีข้อที่หนึ่งศูนย์บริการอู่ซ่อมอะไหล่เข้าได้ทั่วไทยซ่อมง่ายอะไหล่ไม่แพง มีอะไหล่แท้เทียบเทียมให้ในท้องตลาดแล้วแต่เลือกใช้ตามงบประมาณได้เลยครับข้อที่สองห้องโดยสาร กว้างขวางนั่งสบายกว่ารถในโฉมรุ่นปีเดียวกัน ข้อที่สาม เครื่องกับเกียร์ทนมาก ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก ข้อที่สี่ เป็นรถที่แอร์เย็นมากๆ เคยมีโอกาสได้ใช้อยู่ช่วงหนึ่งครับ ตอนนั้นมันเป็นรถบริษัท ซึ่งมันไม่สามารถติดฟิล์มกรองแสงได้ แอร์มันเอาอยู่ครับ ข้อที่ห้า feeling ในการเบรกดีมากๆ ถ้าเทียบกันในรถกลุ่มเดียวกัน ข้อเสีย ข้อที่หนึ่ง เป็นเกียร์ manual เวลารถติดเนี่ยหรือขับในเมืองหลายคนไม่ชอบ ข้อที่สอง ตีนต้นอืดออกตัวช้าถ้าเทียบกับเจ้าตลาดอีกค่ายหนึ่ง หลายๆคนชอบเอาไป remap แต่ว่าก็ต้องบอกว่าอย่างเจ้าตัว Hi-Lander ตัวนี้ มันยังดีกว่าตัวขับสี่นะ ข้อที่สาม ภายในห้องโดยสาร หลายคนบอกว่ามันดูเรียบๆ แต่หลายคนบอกว่ามันดูเชย อันนี้แล้วแต่ความชอบของใครของมันนะครับ ข้อที่สี่ แคป เหมาะกับเอาไว้วางของมากกว่าเอาไว้นั่ง เพราะว่าเวลานั่งไกลๆอะครับ มันไม่สบายเอาเลย ข้อที่ห้า เวลาซื้อมือสองต้องดูดีๆครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ได้รับความนิยมเยอะ หลายๆคนชอบเอาไปจูนเอาไปแต่ง แล้ว พอรถมีปัญหาก็ขายออกมา เพราะฉะนั้นเวลาในการเลือกซื้อต้องดูดีนิดนึง อาการประจำรุ่นขอพูดรวมทุกโฉมเลยนะครับ หนึ่ง การกินน้ำมันเครื่องโดยปกติเนี่ย หนึ่งหมื่น กิโลเมตร น้ำมันเครื่องจะหายไปประมาณหนึ่งลิตร ควรจะต้องหมั่นตรวจเช็คดูแลบ่อยๆ ข้อที่สอง กล่อง อี ซี ยู พังง่าย เพราะว่าตำแหน่งของกล่อง อี ซี ยู อะครับ มันอยู่ใต้เครื่องและอยู่ติดข้างเครื่องด้วย มันทำให้เกิดความร้อนและเสื่อมสภาพเร็ว ราคาศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ถ้าเอากล่องมาซ่อม มันจะอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทครับ ข้อที่สาม ช่วงล่างแหนบดัง แค่ถอดตัวดันแหนบก็จบแล้วฮะ ข้อที่สี่ เกี่ยวกับเรื่องความร้อนและระบบน้ำ จริงอยู่ครับว่า D-Max รุ่นนี้ไม่ค่อยได้มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่ว่าเราต้องอย่าลืมนึกถึงว่ามันเป็นรถที่อายุงานเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นควรจะต้องหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆครับ ข้อที่ห้า รุ่น สามจุดศูนย์ กล่อง อี ดี ยู มีปัญหาสำหรับอาการตัวนี้มันขึ้นอยู่กับช้าหรือเร็วเท่านั้นที่จะเจอ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเป็นทุกคันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองอยู่ที่ เก้าถึงสิบ โลลิตร นอกเมืองอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก โลลิตร โดยเฉลี่ยที่เคยใช้งานใช้ได้อยู่ สิบสองถึงสิบสี่ โลลิตรครับ คู่เปรียบ หนึ่ง Toyota Hilux Vigo สอง Chevrolet Colorado สาม Nissan Frontier สี่ Ford Ranger ห้า Mitsubishi Triton หก ตัวสุดท้าย Mazda บี ที ห้าสิบ ราคามือสองต้องถือว่า Isuzu D-Max เป็นรถที่ราคาแข็งอยู่พอสมควร ตอนนี้ครับมันอยู่ที่ สองจุดห้า แสนจนถึง สามจุดห้า แสน ขึ้นอยู่กับปี เครื่องและก็สภาพ สำหรับรุ่นนี้คงไม่ต้องถามนะครับว่ามันเล่นได้ไหม แค่มองว่าเราชอบมันหรือเปล่า ส่วนตัวที่ผมใช้งานมาเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้ดี ยกเว้นเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของอัตราเร่ง แค่นั้นเองที่มันค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมมองว่าทุกอย่างเนี่ย ได้หมดเลย จะเป็นรถคันเดียวในบ้านก็ได้ จะใช้ขนคนขนของ ใช้เพื่อความอเนกประสงค์ได้หมดเลยครับ เพียงแต่ถ้าคุณชอบแบรนด์นี้ คุณเลือกเล่นได้เลย ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ ดีแม็ก Hi-Lander ส่วนตัวเนี่ยผมชอบครับ ผมว่า Handling ดีนะที่ผมชอบมากที่สุดของรถรุ่นนี้ ผมชอบในเรื่องของเบรก เนี่ยฮะ อัตราเร่งเนี่ยไม่เท่าไหร่ ต้องขับใจเย็นนิดนึงครับใช้งานได้ ช่วงล่าง เนื่องจากว่ามันเป็นรถสูง มันค่อนข้างโคลงครับ มันโคลงไปนิดนึง ผมมีความรู้สึกว่ามันโยน ถ้าใช้เองจริงๆเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนโช้ค นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับที่เป็นสไตล์ของ Isuzu เนี่ยแหละที่มันดังโกงกลางโกงกลางเข้ามาในรถอยู่เนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าในคลิปมันจะได้ยินไหม แต่ ถ้ามองถึงในเรื่องของความอเนกประสงค์และวัตถุประสงค์การใช้งาน ผมมองว่ามันโอเคฮะ ลุยน้ำได้บรรทุกของได้ อัตราการสิ้นเปลืองยอมรับได้ ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่น่าสนใจ ลองตัดสินใจกันดูครับ